ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวสว่างคนไกลบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ข้อยสิพาซุมเจ้ามาเฮ็ดหมกเอี่ยนหมู่เจ้า หรือว่าหมกปลาไหลนะคะ แบบพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะ มา บ่เว้าหลายยายห่าง เริ่มสตาร์ทกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่เฮาต้องเฮ็ดนะคะ คือเอาน้ำใส่ให้มันพอเอาเจาะก่อนเนาะค่ะ เฮาต้องได้เติมเครื่องลงได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปลาไหลเฮาก็จะต้องเอาลงเนาะ คือเฮาต้องได้ใส่น้ำหลายเติบเลยล่ะนะคะทุกคนคะ อ่ะ เติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้ว เติมปลาร้าหมู่เจ้า อย่างที่สำคัญนะคะ หมกบ้านๆ อีสาน ผู้ใดมียี่ห้อใดเติมยี่ห้อนั้นนะคะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ ข้อยบ่ทันได้เอาปลาลงนะคะ เพราะว่าข้อยสิต้องได้ปรุงเครื่องก่อนนะคะ น้ำปลาเนาะค่ะ ผงนัวนะคะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ใส่สักหน้อยหนึ่ง ความนัวนี่ก็เอาน้ำปลาลงอีกหน้อยหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ พอเลยนะคะ พอดีเป๊ะ บาดนี้เฮาก็เอาปลาไหลลงเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องเฮาสิต้องได้เอาไปขั่วลงใส่กับปลาไหล ปลาไหลนี่เป็นปลาไหลทะเลหมู่เจ้า มันสิใช้เวลาเคี่ยวโดนแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ มื้อสิลงเอาใส่น้ำปลาร้า น้ำเครื่องนัวมันไว้ก่อนเนาะค่ะ หมกครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งสิเอาไปไว้แกงนะคะ หอมตะไคร้นะคะ ที่ตำไว้นะคะ เอาลงตบหน้าไว้ซื่อๆนะคะ ข้าวเบือบ่ทันได้เอาลง หมู่เจ้าก็ตำผสมข้าวเบือไว้แล้วนะคะ นี่ล่ะค่ะ อยู่ในครกเลยนะคะ นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าข้อยสิเอาแต่หอมกับอันนั้นลงซื่อๆ บ่ทันได้ฟ้าวเอาเครื่องลงหลายนะคะ ถ้าเอาทั้งข้าวเบือลงเบิดนี่ก็คือมันจะเหนียวเลย แล้วบัดเวลาเราเอานี่นะ มันสิได้หยอดน้ำดูนั่นเองเนาะค่ะ หอมเครื่องเทศแล้วหมู่เจ้า เพิ่มตะไคร้ลงไปอีกนะคะ กันคาวเนาะค่ะ นี่คือสิบ่คนนะคะ จักหน่อยข้อยสิปิดฝาหม้อ ไว้พ้อกันอีกสักพักหนึ่งเด้อจ้า เอาละค่ะทุกคน หลังจากประมาณ 30 นาทีเกินแล้วนะคะ มุ้ยใช้ไฟอ่อนๆนะหมู่เจ้า อยู่ระบบประมาณอยู่ 5 ถึง 6 นะคะ ที่อุ่นไว้เนาะค่ะ สิออกเป็นจั่งซี้นะคะ แล้วก็พริกหลอมุ้ยก็เอาลงใส่เรียบร้อยแล้วหมู่เจ้า เฮาก็มาใส่สิ่งที่ทำให้เครื่องเทศทุกอย่างนะคะ เด้งขึ้นมาแล้วก็หมกหม้อเฮานี่หอมนะคะ ก็คือข้าวคั่วนั่นเองหมู่เจ้า ข้าวคั่วประมาณช้อนหนึ่งเด้อหมู่เจ้า นี่ละ เอาส่ำนี้นะคะ เพราะหยังกลิ่นข้าวคั่วมันสิหอมนะคะ สิเฮ็ดให้อ่อมเฮาหอมขึ้นกว่าเก่านะคะ อีสานบ้านๆนะคะหมู่เจ้า เฮ็ดกินเฮือนข้อยเป็นจั่งซี้นะคะ เห็นบ่ค่ะ ข้าวเบียร์ที่ตั้งแต่มุ้ยเอาใส่ผสมไปนะคะ มันก็เริ่มข้นเนาะ ที่แรกข้อยว่าข้อยสิบ่ทันได้ฟ้าวตักลง แต่ว่าเฮาได้ตำพริกกับเครื่องลงไปแล้วนะคะ ก็เลยได้เอาลงใส่พร้อมกัน เขาก็เริ่มแล้วนะคะ หลังจากนี้มุ้ยก็สิถิ่มไว้ประมาณสัก 10 นาที เพราะว่าปลาไหลเฮานี่ก็เริ่มสุกได้เต็มที่แล้วนะคะ เริ่มผุพย่อยแล้วหมู่เจ้า ถ้ายิ่งมีใบตองเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วนะ แล้วก็เอาใส่ใบตองเฮาหมก หมกอีกรอบหนึ่งก็คือตั้งเครื่องหม้อเฮาเลยนะคะหมู่เจ้า ตั้งหม้อขึ้นนี่ เบ้ย แฮ่งสิคักกว่าเก่านะคะ ตอนนี้มุ้ยก็สิเฮ็ดให้ข้าวเบียร์ เอ้ย ข้าวขั่วนะคะ ให้มันเหนียวกว่าเก่าเนาะค่ะ ก็คือสิหมกไว้จั่งซี้ซะก่อน กลิ่นข้าวขั่วหอมห่วยๆ หมู่เจ้าเอ้ย อ่ะ หลังจากนั้นข้อยก็สิเอาอันนี้ลงเลยนะคะ คือผักหอมเฮานั่นเองนะคะ ต้นหอมเฮานั่นเอง เอาลงไปเลยหมู่เจ้า บ่ต้องท่าโดนนะคะ ผักหอมเปื่อย แฮ่งเปื่อยแฮ่งแซ่บเนาะค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนาะ ผักอีตู่นะคะ แต่ว่ามุ้ยก็ใส่คือเก่านะคะ อีตู่แช่แข็ง เพราะว่าอีตู่สดซื้อมาหรือว่าเอามาจากเอื้อยแล้วกินนำบ่ทัน ต้องเอาเข้าแข็งอย่างเดียวนะคะทุกคน เร่งไฟขึ้นนะคะ บาดนี้ก็ตั้งไฟให้อ่อนนะคะ เดี๋ยวสักประมาณสัก 15 นาที เฮาก็มาเปิดอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าปล่อยให้ผักหอมนี่เปื่อยไปเลยเด้อค่ะ บ่ต้องไปวอรี่เรื่องสีสันมันนะคะ เพราะว่าเฮาต้องการหนึ่งนะคะ ให้เขามีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ มันสิเข้ากัน เข้าเนื้อ เข้าอันนั้นได้ดีพอดีเป๊ะเลย รสชาติมุ้ยปรุงตั้งแต่เริ่มต้นมุ้ยก็รู้จักแล้วนะคะ ว่ามันนัวพอดีแล้ว เห็นบ่ค่ะ เนื้อเขาเริ่มเพละแล้วนะคะ ก็คือใส่ได้แล้วนะคะ หอมหอมหอม อยากให้ทุกคนอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวสิได้รู้ว่าหอมจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือหมกหม้อนะคะ บ่ได้ใส่น้ำหลาย เริ่มต้นเฮาสิใส่น้ำหลายอยู่ บาดนี้เฮาก็บ่ต้องใส่น้ำนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปจนให้เขาหวด น้ำหวดลงนะคะพวกเจ้า แต่ว่าอย่าเฮ็ดให้ไฟไหม้หม้อเป็นเด็ดขาดนะคะ แต่สำหรับตัวมุ้ยเองเนาะ ถ้าอยู่ทางเมืองไทยเนาะค่ะ มุ้ยก็สิได้ใบตองเฮาเนาะ ใบตองกล้วยเฮาเนาะค่ะ มาหมกต่ออีกรอบหนึ่ง แต่ว่าทางนี้เฮาบ่มีใบตองกล้วยนะคะ เฮาก็ใส่จั่งซี้ล่ะ แล้วก็บ่ใส่กระทงอันโฟลีนะคะ หรือว่าอลูมิเนียม มุ้ยสิบ่ใส่นะคะ ถ้าหมกหม้อแล้วก็คือสิหมกหม้อเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวหมังไว้อีกประมาณสัก 5 นาทีเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮากลับขึ้นมา หลังจากที่เฮาหมังไว้เนาะ แทนแทนแทน เบิ่งเบิ่งสีสันหมู่เจ้าเอ้ย ข้อยบ่อยากพากย์เลยนะคะ นี่ละแบบกินกับข้าวนะคะ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าจั่งใดก็ตามเนาะ หุงออกมาแล้วหมู่เจ้า นี่ๆๆ ให้เหนียวตุ้ยๆ จั่งซี้นะคะ นี่วิธีเฮ็ดเนาะค่ะ ใช้เวลาเนาะในการเฮ็ดนี่หมู่เจ้า บ่โดนนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะคะ ก็ได้กินนะคะ คือใจเย็น ต้องใจเย็นพอสมควรนะคะ เฮ็ดสูตรนี้ เพราะว่าอันที่จริงแล้วถ้าเฮ็ดหมกนะ เฮ็ดห่อหมกที่เฮาใส่ใบตอง มันสิเร่งระอุในใบตองเนาะค่ะ มันสิฮ้อนได้เสมอต้นเสมอปลาย ตัวนี้ถ้าเฮาบ่ระมัดระวังไฟนะคะ เขาก็สิไหม้หม้อ มีอยู่แค่สองอย่างเนาะค่ะ ที่มันบ่คือกันนะคะ โอเค หลังจากนี้เฮามาตักเสิร์ฟกันเลยจ้ะ กินฮ้อนๆ เนาะค่ะ กับข้าวเหนียวนะคะ เบิ่งๆ จั่งซี้เลยนะคะ ถ้าอ่อม หมกหม้อบ้านเฮานะคะ มันต้องเป็นจั่งซี้ นี่เลยหมู่เจ้า แซ่บๆ นำกันนะคะ ผู้ใดบ่กินปลาไหลก็คือขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แต่ว่าเมนูบ้านข้อยคือข้อยกินได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละหมู่เจ้าเอ้ย แซ่บบ่แซ่บให้เบิ่งเอาเต็มๆ นะคะ มาค่ะ ไปเสิร์ฟนำกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือผักกินเคียงนะคะหมู่เจ้า มีแตงแล้วก็มีหมากไทรนะคะ หรือว่ามะระขี้นกนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นพันธุ์ใหญ่แหน่จักหน่อยนะคะ หมวยก็เลยต้องสับจั่งซี้ มาค่ะทุกคนค่ะ กินนำกันแซ่บๆ จ้ะ หมกปลาไหลหม้อนะคะ นี่คือสูตรบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ มาแบ่งกันเนาะจ้ะ มาค่ะ มากินนำกันจ้า มามาหมู่เจ้า ข้อยสิกินให้เบิ่งนี่มา กินนำกันแซ่บๆ หมู่เจ้าเอ้ย ดุยคำใหญ่ๆ นะคะ อื้อหือ เนื้อเขาผุพอดีเลยหมู่เจ้าเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ อันนี้มากินโชว์ให้เบิ่งซื่อๆ เด้อนี่หมู่เจ้า <coughs> ว่ามันสิได้รสชาติดีส่ำใดนะคะ เบิ่ง ปลาไหลทะเลบ่คือกันกับปลาไหลบ้านเฮาเด้อหมู่เจ้า แซ่บแซ่บ คักขนาดหมู่เจ้า เบิ่งดู <coughs> อยากแหดคอแหน่จักหน่อยมื้อนี้ มะระจากบ้านพี่สาวนะคะ เห็นบ่ค่ะทุกคน เห็นบ่นี่ มันต้องเป็นเหนียวๆ ตุยๆ จังซี่เลยนะคะ เวลาเฮาเฮ็ด <coughs> ต้องให้ถึงข้าวเบือ <coughs> ขอโทษขออภัย พริกหลอเข้าปากหมู่เจ้า แหดคอเลยข่อย เอาละ คำสุดท้ายนะคะ ซิมให้เบิ่งแล้วก็สิแซวหนีแล้วนะคะหมู่เจ้า ข่อยสิไปนั่งกินผู้เดียวบาด ผู้ใดมาบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนะคะ เบิดแล้วก็เบิดเลย <laughs> แซ่บหมู่เจ้าแซ่บ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้านะคะ สูตรหมวยเนาะ แต่ว่าสิใช้เวลาอันหมกหม้อนี่โดนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าหากออกมาจั่งซี้เลย สุดยอด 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 เด็ดดวงนะคะ เอาละ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มื้อนี้ขอโตแล้ว กินต่อก่อนละมื้อเจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วมื้อเจ้าจ้า